ตอนแรกเป็นเจ้าของบ้าน ตอนนี้กลายเป็นผู้ประสบภัยแล้วครับทุกคนครับ คือเมื่อกี้ผมได้ยินเสียงหมามาตะกุยประตู แล้วมันก็ดังโกแลก ตอนนี้ อันนี้ไม่ได้ล็อกนะครับ แม่ ออกมาได้ มันมีเสียงตัวหนึ่งมาตะกุยตะกุยประตูนะหมานะห้องนี้ ตอนแรกเป็นเจ้าของบ้านตอนนี้กลายเป็นผู้ประสบภัยนี่คันอยู่ผู้เดียวนี่โอ้ยบ่อยากพลาดหมามันมีตัวหนึงมาตะกุยนะคันตะกุยยี่อ้วนโมแมนแท้ๆโอ้ยไส้บิเลียนนี่เป็นตะเลียนบ่ฮึ
ไม่
โอ้ยเหม็นขี้ใครมาตะกุย ตาเหลียเมาเมาผู้ใดตะกุยเมื่อกี้นี่
บ่มีดอกมีแต่ผีหลอกกันล่ะ
ว่าผีหลอกอย่างใครตะกุยประตูห้องน้ำพวกสูนี่เลี้ยงเสียเข้าสุกนะ
มันอยู่หน้าบ้านเบิดซุ่มนี่
อีอ้วนเมื่อตะกุยห้องน้ำบ่จับมือไผดมบ่ได้เด้อมืออื่นให้กินอาหารเม็ด